แย่แล้วล่ะค่ะช่วยด้วยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเจ๊
คือว่าเมื่อกี้เนี้ยมีใครก็ไม่รู้นะคะหล่นตุ๊บลงมาจากท้องฟ้ามาขวางทางฉันเอาไว้ฉันเดินข้ามถนนไม่ได้เลยนะคะ
หมายความว่ามีคนหรืออะไรไม่รู้ตกลงมาจากท้องฟ้าแล้ว
ใช่แล้ว
ก็มากระแทกเจ๊ออกมานี่เหรอครับ
ถั่วต้มกระแทกแล้วก็ผลักฉันกระเด็นออกมาแล้วฉันก็เดินข้ามถนนไม่ได้นะเรื่องมันเป็นแบบนี้นะเธอ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองนะเนี่ย
อะไรกันนะพี่เอกมันเกิดเรื่องอะไรอีกแล้วเหรอ
ก็เขาโดนใครกระแทกแล้วเขาเดินข้ามไม่ได้ไง
ฉันคิดว่าพวกเราน่าจะต้องไปดูกันหน่อยนะ
เราจะต้องไปดูกันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
โหรองอาจารย์ใหญ่นี่นะ เอองั้นฉันก็คงเดินกลับโรงเรียนไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย งั้นเราไปดูกันดีกว่านะทุกคนเนาะ
ทุกคนต้องช่วยฉันนะคะฉันเดือดร้อนมากเลยเดินข้ามถนนไม่ได้อะ
ได้ครับว่าแต่ว่าตอนนี้ผมเป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้มีพลังพิเศษเหมือนตอนเป็นกรีนแล้วนะไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะครับ
อุตะลืมไปเมื่อกี้นี่นายกินขวดสีแดงไปใช่หรือเปล่า
ใช่ครับอ้าวทำไมอ่ะ
นายสามารถเป็นเลสได้นะ
แล้วเมื่อไหร่ผมถึงจะเป็นล่ะครับ
เดี๋ยวก็เป็นเองอ่ะ
นี่มันอะไรอะครับเนี่ย
นี่แหละไอ้ที่ฉันบอกเมื่อกี้เนี่ยมันมีอะไรขวางทางฉันอยู่ฉันเดินข้ามถนนไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน อันนี้ มันแว่นสามมิติหรือเปล่าพี่ฝน
แว่นสามมิติคืออะไรหรอ
ก็แว่นที่สองข้างคนละสีกันไง
แล้วยังไงต่ออ่ะ
พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนนะฉันคิดออกแล้วถ้านายแปลงร่างเป็นเลสได้แล้วก็นายจะมีพละกำลังแล้วก็ฉลาดมากขึ้นจะสามารถแก้ปัญหาพวกนี้ได้แน่นอน
แล้วผมจะแปลงร่างเป็นเรดนี่ได้ยังไงล่ะครับ เอ้ย
ฉันว่าออกฤทธิ์แล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะมีอะไรปั่นป่วนอยู่ในท้องโอ้โห
เป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันติ้ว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 
เป็นอะไรพี่เอกเป็นอะไร
ไม่รู้
นี่เขาเป็นอะไรกันล่ะ
ผมก็ไม่รู้ครับอยู่ดีๆร่างกายมันก็ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปเองอ่ะ
โอ้โหฉันคิดว่านะพละกำลังของนายกำลังเริ่มต้นขึ้นนายกำลังกลายร่างกายเป็นเลสแน่นอน
เดี๋ยวก่อนทำไมผมจะต้องตีเกลียวขนาดนี้ด้วยตีลังกาหลัง
สุดยอดไปเลยว้าวในที่สุดสิ่งที่ฉันคิดค้นพัฒนามานานแสนนานก็ประสบความสำเร็จสักที
พี่ฝนนี่ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่เอกใช่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ฉันคือเรดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกไม่ใช่หรอ โอ้สุดยอดไปเลย
ฉันคือเรดฉันคือเรด
เอาล่ะตอนนี้นายได้กลายเป็นเลดแล้วความจำบางส่วนของนายยังพอมีในหัวสมองแต่ว่าตอนนี้ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
ปัญหาเหรอโอ้มันเป็นของที่ง่ายสำหรับฉันมากเลยข้อนี้เขาบอกว่า1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันประตูนี่นาใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่แล้วนี่คือประตูเดี๋ยวก่อนนะฉันคิดก่อน1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่โอ้
หัวสมองอย่างนายจะต้องคิดได้แน่นอนฉันมั่นใจเลยนะ
มั่นใจได้เลย1บวก1เท่ากับ2ไม่ใช่11มาทางนี้ทุกคน
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยขนาดฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ฉันยังคิดไม่ได้เหมือนนายเลย
ต่อไปก็บอกว่า5บวกกับ8เท่ากับเท่าไหร่ระหว่าง13กับ58
ฉันคิดว่า58
เดี๋ยวก่อนนะครับ58รู้สึกจะเยอะเกินไปเราเอามาบวกตรงๆไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เหรอทำไมอะฉันก็ชักลงมาไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะครูใหญ่ว่ามันถูกของเขานะเราชักลงมาตรงๆอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
ก็ครูเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าให้ดึงลงมาเลยอะมันจะได้คำตอบที่ถูกต้องอะ
มันดึงลงมาแบบนั้นไม่ได้นะครับผมว่า
แล้วมันจะต้องทำยังไงอะปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กว่าให้พี่เอกคิดก็ได้เอ๊ะต้องเรียกว่าเรสสินะ
ตกลงเขากลายเป็นเลสใช่หรือเปล่าพี่เอกเรสคิดหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะครับมันคงจะตอบ13นะครับวันนี้
เนี่ย ใช่เปล่าอ่ะ
ผมว่าต้องเป็น13แน่นอน
จริงเหรอ
ใช่แล้วครับ
เฮ้ยงั้นหมายความว่าพี่ฝนตอบถูกเหรอ
สุดยอดมากเลยนะครับ
เฮ้ยเก่งอ่ะเก่งอ่ะ
ข้อต่อไป11ลบกับ2นะครับมี
เดี๋ยวนับนิ้วก่อน
9กับ13เราจะตอบอะไรกันดีครับทุกคน
ฉันว่านะเราควรที่จะยกนิ้วขึ้นมาแล้วก็นับถอยหลังอ่ะ
มันยกขึ้นมาแล้วนับถอยหลังได้ยังไงครับเพราะเรามีแค่10นิ้วเราไม่มี11นิ้ว
ฉันขอยืมนายไม่ได้เหรอ
ขอยืมแล้วผมจะเอานิ้วที่ไหนไปใช้ล่ะครับผมว่านี่13อุ๊ยโอ้
แย่แล้วทำไงดี
หัวปูดเลยปกติก็ปูดอยู่แล้ว ถ้าทางว่าอันที่เราเข้าไปผิดจะเกิดปัญหาแล้วเราเข้าประตูไม่ได้นะครับ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
งั้นผมว่าเราจะต้องตอบให้ถูกนะครับ
พี่ฝนคิดว่าให้อาจารย์ใหญ่ตอบดีกว่า
อาจารย์คิดว่าน่าจะต้องเป็นข้อ9
จริงหรือเปล่าอ่ะ
ใช่เพราะมันเหลือประตูเดียว
เฮ้ยสุดยอดไปเลย
โอ้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันยากเกินไปมุ้ย
อันไหนอ่ะ
อันต่อไปนี่ผมว่ายากเกินไปจริงๆนะครับ
อุ้ยแย่แล้วทำไงดีอ่ะ
เลข2หลักด้วย59ลบ45เท่ากับเท่าไหร่อะทุกคน
ฉันคิดว่าเราจะต้องใช้หัวสมองอันน้อยนิดของพวกเรามาช่วยกันทดแล้วล่ะ
โอ้เราคงต้องระดมสมองกันแล้วนะเนี่ยทุกคนนะ
ทำยังไงอ่ะ
ยากน่าดูเลยอะตอบเท่าไหร่อะ
คิดไม่ออกอ่ะขนาดฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์คำตอบแบบนี้มันยากเกินไป
คุณครูใหญ่ว่าเราลองเลือกเข้าเลยดีไหมอะ
คำถามมันยากเกินไปแล้วจะตอบยังไงดีอ่ะ
ผมว่าอันนี้น่าจะตอบข้อนี้นะครับทุกคน
ตอบข้อไหนอ่ะ
ตอบ14ครับ
ใช่หรอ
ใช่แล้วครับ
มันจะต้องคิดยังไงอะบอกหน่อยเร็วเข้า
ก็9ลบ5เหลือ4ไงครับตัวท้ายเลข4อย่างนี้ต้องถูกแน่นอนจริงด้วย
โอ้เก่งจังเลย
อุตาข้อต่อไปเป็นเลขคูณครับทุกคน
โอ้ยอันนี้ฉันรู้
7คูณ3ครับทุกคน
นี่เราจะต้องเอา7หมากเขาบอกว่ามาบวกกัน3ครั้งอะเธอ
อ้าวแล้วเราจะบวกกันทำไมข้อนี้เราทำคูณครับเจ๊
บวกกันง่ายกว่าบวกกัน3ครั้งอ่ะแล้วก็เอามันลงมาข้างล่างก็จะได้เป็นคำตอบ
ผมว่ารองอาจารย์ใหญ่ทำให้เราดูสับสนเกินไปนะครับมีวิธีอื่นง่ายกว่านี้ไหมครับ
มันยากเกินไปอ่ะพวกพี่ฉันคิดไม่ออกอ่ะ
เอาน่าให้เขาคิดกันไปเถอะ
ผมคิดว่าเราน่าจะต้องเอามาคูณกัน3ครั้งเราจะได้คำตอบเป็นอันนี้นะครับ
ตอบว่า21ใช่ผมว่าเป็น21นะรองอาจารย์ใหญ่พูดถูกนะครับ
ใช่แล้วผมจำได้ว่าเขาให้ท่องสูตรคูณ7 1 7 7 2 14 7 3 21เอาแย่แล้วตอนนี้
แย่แล้วโอ้โหข้อนี้เลข2หลักคูณกันนะครับทุกคน12คูณ12ได้เท่าไหร่อ่ะ
เรดตอบหน่อยเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนรู้สึกว่าเลสจะเริ่มงงๆแล้วนะ
ทำไงดีอ่ะ
ถ้าเอา12คูณ12มันจะได้122หรือ144กันนะ
โอ้แย่แล้วคิดไม่ออกอ่ะ
ครูใหญ่ก็คิดไม่ออกแล้วล่ะข้อนี้
โอ้เจ๊คนสวยก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะคะ
ลองครูใหญ่ได้ไหมครับ
ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวนะฉันเหมือนเริ่มจำได้ตังหงิดตังหงิดแล้วอ่ะ12คูณ12ได้144แน่นอน
ลองดูแล้วกันนะครับทุกคนโอ้ ผ่านได้ด้วยโอ้โห
เฮ้ย สุดยอดไปเลยอ่ะ
แสดงว่าเจ๊คนสวยเก่งมากนะครับอุ๊ย
เห็นฉันวิ่งรอบเมืองแบบนี้ฉันก็เก่งเหมือนกันนะ
ข้อนี้แย่แล้วล่ะครับเป็นข้อหารเอา55มาหารด้วย5เหลือเท่าไหร่กันเนาะ
โอ้ทำไงดีอ่ะพี่ฝนคิดไม่ได้อ่ะ
เลสเองก็คิดว่า จะตอบลำบากนะครับ ฉันเองก็ไม่มีความรู้ถึงขนาดนั้นหรอก
ฉันเป็นนักทดลองวิทยาศาสตร์มานานข้อนี้ยากเกินปุยมุ้ยอ่ะ เราจะต้องคิดให้ได้เลยอ่ะ นายคิดออกหรือเปล่าเลส ปุ๊กปิ๊ก มันจะต้องหารยังไงอ่ะ
หารเหรอหมายถึงเอามารวมกันใช่ไหมแล้วก็มาลบออกฉันไม่เข้าใจ ผมคิดว่าน่าจะตอบที่
ข้อนี้ดีกว่าครับ
ไม่จริงครับต้องตอบเท่านี้ครับจะตอบ11ได้ยังไงครับรองอาจารย์ใหญ่
เอาก็515ไงล่ะครับ
งั้นลองดูก็ได้อ้าวรองอาจารย์ใหญ่ถูกผมผิดเฉยเลยโอ้โหข้อนี้อะไรกันเนี่ย550หารกับ2ครับทุกคน
แย่แล้วอ่ะมันจะต้องแบ่งครึ่งใช่หรือเปล่าอ่ะ
ผมว่าตอบสีแดงนะครับ
ตอบสีแดงเหรอคะมันได้เท่าไหร่อ่ะ
งั้นเป็นสีเขียวแทนดีกว่า
เอาตกลงว่ายังไงกันแน่เนี่ย
รู้สึกว่าตอนนี้
ผมว่าทางนี้มากกว่า
เสียงจะแตกแล้วนะทุกคน 275กับ225เนี่ย
ทางนี้ครับทางนี้ ทางนี้มากกว่าครับทางนี้ถูกต้องแน่นอน
ผมว่า
ผมตอบคำถามมาตั้งเยอะแล้วอาจารย์ใหญ่อย่าพูดมาก
รองอาจารย์ใหญ่น่าจะดีกว่านะทุกคนมาทางนี้เร็ว
เฮ้ยถูกต้องเฉยเลยอ่ะ
โอ้โหตกลงนี่รองอาจารย์ใหญ่มั่วโอ้โหอะไรกันเนี่ยแย่แล้วครับข้อนี้เขาเอาเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายบวกมารวมกัน
แย่แล้วทำยังไงอ่ะ
25บวกกับ25คูณด้วย2ด้วย
โอ้จำไม่ได้อ่ะ
แย่แล้วสิฉันลืมไปหมดแล้วมัวแต่เดินอย่างเดียว
ฉันจำได้ตังหงิดตังหงิดนะว่าเราจะต้องทำกันในวงเล็บก่อนน่ะ
พี่ฝนช่วยหน่อยดิ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้พี่ชี้พี่ฝนคิดไม่ออก
เดี๋ยวก่อนนะขอเค้นสมองแป๊บหนึ่งตอบนี่แน่นอน
อันไหนอ่ะ
100
100เหรอ
ใช่แล้วเพราะ25บวก25ได้20นำมาคูณ2 จะได้100พอดี
โอ้ 25บวก25ได้20ที่ไหนเล่า
50ครับ
โอ้พี่เอกนี่เอาอีกแล้วโอ้อุตะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนใครเป็นคนคิดโจทย์นี้ขึ้นมาแสดงว่าเราต้องถึงตัวบอสแล้วแน่นอน
เฮ้ยแย่แล้วคิดไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมเราต้องมาคิดเลขยากๆอย่างนี้ด้วย
ทำยังไงดีอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะโจทย์มันดูตังหงิดตังหงิดชอบกล
ฉันคิดว่าพวกเราจะต้องทำในวงเล็บก่อนแน่นอน ฉันก็คิดเหมือนรองอาจารย์ใหญ่เหมือนกันนะคะ ยากเกินปุยมุ้ยอ่ะ
นั่นน่ะสิตั้งแต่เรียนมาก็นานหลายปีแล้ว
เฮ้ยเลสตอบได้เหรอ
ใช่แล้วครับผมว่าน่าจะเป็นนี่ครับ
ข้อไหนอ่ะ
0
เฮ้ยจะจริงเหรอมันใช่เหรอ
ทุกคนดูดีๆนะครับพอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างต้องคูณกับ0
ก็จะได้ศูนย์เหรอ
นั่นไง
เฮ้ยแย่แล้ว
ฉันเจอลาดวอลแล้ว
นี่แหละตัวนี้แหละที่มันหล่นกระแทกฉันลงมาหล่นดังตุ๊บตุ้มแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยทำให้พวกเราจะต้องมาคิดเลขเยอะแยะไปหมด เราจะทำยังไงกันดีอะ
นั่นนะดิตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ฝน
พี่เอก เดี๋ยวนะนี่ส้มเชงเม้งหรือเปล่า
นายคือส้มเชงเม้งใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วฉันคือส้มวันเชงเม้งวันตรุษจีนนั่นเอง
เดี๋ยวก่อนเชงเม้งกับตรุษจีนวันเดียวกันเหรอ
ใช่หรือเปล่าอ่ะ
นี่ออกไปจากเมืองนี้ไม่งั้นฉันจะจัดการนายด้วยปืนเลเซอร์รุ่นพิเศษ
โอ้ โอ้ฉันไม่ไปดีกว่าอุตะแต่น่ากลัวเหมือนกันแต่ยังไงฉันก็ไม่ไปเฮ้อ
โอ้โหไม่เข้าเลยหนังหนามากนี่แน่เดี๋ยวฉันจะจัดการนายโอ้โหอุ้ยอุ้ย
โอ้ไม่มีทางเพราะว่าฉันเปลือกหนามาก
นี่นายส้มอะไรกันแน่นี่ทำไมเปลือกหนาขนาดนี้ เดี๋ยว
ฉันเป็นส้มที่มีเปลือกขนาดใหญ่แล้วก็เป็นบอสด้วยนะ
กินไม่อร่อยแน่นอนอย่างนี้เอาไปไหว้เจ้าไม่ได้แล้วอ้าว
พี่เอกพี่เอกพี่ฝนขอนอนก่อนนะ
พี่ฝนเป็นไรไหมอ่ะ
ไม่เป็นอะไรอ่ะแค่นอนหลับเฉยๆ
โอ้บังคับยากชะมัดเลย
นี่แหละนี่แหละ กินซะเลยหน้าตาน่ากินมากเลยนะเจ้าตัวเนี้ย
โอ้ยโอ้ย นี่เจ้าส้มนี่อยู่เฉยๆดิฉันเป็นเลสเนี่ยมันบังคับยากนะ
นายคือสตรอเบอรี่ใช่หรือเปล่า
ใช่ที่ไหนฉันเป็นเรด
แต่ฉันคือส้มฉันจะกินเรดสีแดงแบบนี้เลย
เดี๋ยวก่อนนายเป็นส้มใช่ไหมถ้านายมีรสเปรี้ยวฉันจะต้องปรับปืนให้ลดค่าความเปรี้ยวลงแล้วก็จัดการซะนี่แน่
ไม่มีทาง โอ้เป็นลมเลย
นี่ไงเพราะว่าฉันฉลาดไงฉันถึงได้จัดการนายได้แม้ว่าจะใช้ของอันเดิมก็ตาม
ตกลงนายคือตัวอะไรกันแน่
ฉันคือเรดถึงจะหน้าตาแปลกๆก็เถอะแต่ฉันคือเรดจริงๆนะทุกคน เอาละแค่นี้เมืองก็คงสงบสุขแล้วอุตะอะไรกันเนี่ยอะไรมันวิงวิงวืดวืดอือหือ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 
นี่เขาเป็นอะไรนะเธอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้
พี่เอกเป็นอะไร
วย ไม่รู้อยู่ดีๆร่างกายก็ขยับไปเองนะพี่ฝน
เฮ้ย แย่แล้วพี่เอกหมุ ติ้วติ้วติ้วเลย
เฮ้ยในที่สุดก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมทั้งทีทะทีเอ๊ะยังไง
ยังไงกันแน่เนี่ย
เฮ้ยรอดแล้วในที่สุดเราก็รอดแล้วตกลงน้ำยาหมดฤทธิ์แล้วใช่ไหมครับรองอาจารย์ใหญ่
ฉันว่ายังไม่หมดฤทธิ์หรอกแค่พักไว้ก่อนนะ
เฮ้ยอะไรของรองอาจารย์ใหญ่เนี่ยยังไงผมก็จัดการเจ้าตัวประหลาดที่เข้ามากวนเมืองได้แล้วอย่างนี้เจ๊ก็เดินได้สบายแล้วสิ
จะเดินได้ยังไงกันล่ะในเมื่อเฮ้ยหายไปแล้วอะ
จริงด้วยนะครับประตูหายไปเองแล้วครับเจ๊
เฮ้ยหายไปได้ยังไงอะ
แสดงว่าพอบอสโดนจัดการเรียบร้อยแล้วเราก็กลับคืนสู่สภาพปกติใช่ไหมเนี่ย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะ
โหดีจังเลยนะงั้นเดี๋ยวพี่เอกก็ไปนอนพักก่อนดีกว่ารู้สึกว่าทั้งใช้หัวสมองทั้งใช้แรงเต็มไปหมดเลยพักนี้